5 คู่น่าเชียร์สำหรับคู่นี้ไม่ต้องคัดผมจัดไม่เช่นเคยครับผมอ่ะเมื่อวานนี้โอ้โหไม่ได้ให้เลยครับพลาดโอกาสไปเนาะเมื่อวานนี้ติดธุระด่วนครับผมแต่วันก่อนเป็นไงกันบ้างครับสดชื่นกันหรือเปล่าครับให้5มา3โอ้โหก็ถ้าเกือบมาหมดก็ถือว่าบันเทิงครับแต่ในบ้านของเราเนี่ยก็คือแตกทุกวันติดต่อกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ 10K ตัวนี้ 5K ชุดร่วม3 2 ชุดเมื่อวานนี้บอกเลยว่า กูรูอื่นก็แตกทั้งกระดานเลยครับผมบอกเลยว่าเข้ามาบ้านนี้มีแต่ให้กับให้อย่างเดียวเลยครับผมโอ้โหใครที่อยู่ในบ้านใครที่ตามกล้าแสดงความยินดีเนาะใครที่ยังไม่มีแนวทางเพิ่มเติมอยากมีแนวทางมากกว่านี้อยากอิ่มจุกๆฟินๆเนี่ยใต้โปรไฟล์เลยครับรับรองเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนผมการันตีได้เดี๋ยวนี้มาจัดให้5ตัวเน้นๆไปชมกันได้เลยตัวเน้นคู่ที่1ไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันระหว่างเจ้าบ้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นเตะในเวลา 2:30 ครับจากข้อมูลที่ผมดูมาของทั้ง2ทีมในเรื่องของแรงจูงใจก็มองว่าทางทีมเยือนเนี่ยมีโอกาสเข้าวินมากกว่าและภาพรวมต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเหนือกว่าด้วยซ้ำครับผมว่าทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นของเราเนี่ยเป็นแชมป์เก่าและขุมกำลังที่เหนือกว่าด้วยเกมเนี่ยถ้ามองจริงๆผมว่าทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นมีโอกาสเข้าวินมากกว่าครับคู่นี้เลือกเชียร์เลเวอร์คูเซ่นครับตัวเน้นคู่ที่2ไปที่กันโซซิเลอาอิตาลีระหว่างเจ้าบ้านลาซิโอเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างโคโมเตะในเวลา 2:45 ครับจากข้อมูลทั้ง2ทีมที่ผมดูมาอีกเช่นเคยครับผมความพร้อมที่ดีกว่าก็คือทางลาซิโอครับพวกเขาเนี่ยมีทรงที่ดีกว่าและคาดหวังได้มากกว่าในเกมนี้ครับผมเชื่อว่าวันนี้เล่นในบ้านด้วยน่าจะเก็บ3แต้มอยู่แน่นอนครับคู่นี้เลือกเชียร์ลาซิโอครับตัวเน้นคู่ที่3ไปที่ลาลิกาสเปนระหว่างเจ้าบ้านลาโยบาเยกาโนเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเซลตาบิโกเตะในเวลา 3:00 ตรงครับดูภาพรวมต่างๆทั้ง2ทีมและข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ยทั้ง2ทีมเป็นการแข่งขันที่เท่าเทียมกันลาโยบาเยกาโนเนี่ยมีความมั่นใจในการป้องกันและเพิ่มคะแนนส่วนทางด้านเซลตาบิโกเนี่ยมีฟอร์มการเล่นที่ดีและภาพรวมต่างๆก็ดูดีกว่าเนาะเชื่อว่าเกมเนี่ยผมว่าเซลตาบิโกเนี่ยยันไหวแน่นอนน่าจะแบ่งแต้มกันไปแน่นอนครับคู่นี้เลือกเชียร์ทีมเยือนเซลตาบิโก้ครับตัวเน้นคู่ที่4ไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสระหว่างเจ้าบ้านน็องต์เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างโมนาโกเตะในเวลา 1:00 ตรงครับเกมนี้คาดว่าโมนาโกมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าน็องต์ในเกมการแข่งขันนะผมว่าและมีโอกาสชนะสูงกว่าโมนาโกเนี่ยอาจจะชนะน็องต์ด้วยเหตุผลสุดท้ายและมีคะแนนสูงกว่าครับผมอ่ะคู่เนี่ยถ้ามองภาพรวมต่างๆเนี่ยผมว่าโมนาโกเนี่ยมีโอกาสเก็บ3แต้มกลับออกไปได้แน่นอนครับคู่นี้เลือกเชียร์โมนาโกได้เลยครับตัวเน้นคู่ที่5ก็ยังอยู่ที่ลีกเอิงฝรั่งเศสระหว่างเจ้าบ้านโอแซเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างลิวเตะในเวลา 3:00 ตรงครับจากความพร้อมทั้ง2ทีมเนี่ยประวัติการพบกันเนี่ยทางลิวดูเหนือกว่าโอแซค่อนข้างเยอะเลยครับโดยทีมเยือนเนี่ยมีฟอร์มดีกว่าเจ้าบ้านค่อนข้างที่จะเยอะเลยอ่ะด้วยภาพรวมต่างๆหรือว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยทางลิวเนี่ยค่อนข้างที่จะมีโอกาสเก็บ3แต้มได้มากกว่าและมาเยือนวันนี้ผมเชื่อว่ามีแต้มกลับออกไปได้แน่นอนครับ คู่นี้เลือกเชียร์ลิวครับก็จบลงมาครับกับ 5 ตัวน่าเชียร์สำหรับเครื่องนี้ไม่ต้องคัดผมจัดมาให้เช่นเคยครับผมอยากได้แนวทางเพิ่มเติมอยากอิ่มจุกๆอยากฟินๆอยากมีมันนี่ใช้เนี่ยใต้โปรไฟล์เลยครับรับรองเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนผมการันตีได้ตัวที่ให้ไปวันนี้เดี๋ยวพาบวกพายิ้มหวานกันแน่นอนครับผมตามผมมาแล้วจะรู้ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ว่าจะไปตัวไหนกันบ้างครับผม การวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ